ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ตอนนี้คุณนกก็พาพลัง เอฟ ซี นะคะออกมาด้านนอกนะคะ มาดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนนะคะ แผ่นดินเต็มไปด้วย หิมะสีขาวนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยหมอกนะคะ สังเกตบนท้องฟ้านะคะ ก็จะมืดสลัวสลัว นั่นก็คือสัญญาณบอกว่า ท้องฟ้านั้นเป็นหมอกนะคะ หมอกก็จะเต็มไปหมดเลยค่ะ จะพานะคะ พลัง เอฟ ซี นะคะ ชมบรรยากาศด้านนอกกันเลยค่ะ ท้องฟ้าก็จะเต็มไปด้วยหมอกนะคะ สีเทา บรรยากาศด้านนอกค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ ก็โชว์พลัง เอฟ ซี กันเลย พลัง เอฟ ซี ที่ชอบทำที่ชอบดูคลิปเกี่ยวกับการ ทำคลิปเกี่ยวกับหิมะนะคะ ตอนนี้ก็ โชว์พลัง เอฟ ซี กันเลย ที่พื้นนะคะก็ยัง เต็มไปด้วยหิมะนะคะ หิมะสีขาว ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็น ทะเลหมอกนะคะ หรือภาษาสวีเดนเรียกว่า ดิมมา ดิมมานั่นก็คือหมอกนั่นเอง ตอนนี้ประเทศสวีเดนนะคะ พื้นถนน หรือบนแผ่นดินก็จะเป็นหิมะตกค้างอยู่นะคะ เป็นแผ่นดินสีขาวนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนท้องฟ้านะคะ ก็จะเป็นหิมะไอ้จะเป็น ดิมมานั่นก็คือ หมอกนะคะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนหมอกจะปกคลุมไปทั่วเลยนะ ทุกทุกท่านสังเกตได้นะคะ ทั่วพื้นแผ่นดินจะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศเย็นสบายสบายนะคะ หลังจากที่หิมะตกนะคะ หลังจากที่หิมะตกแล้วตอนนี้หิมะก็จะเริ่มละลายเลยนะคะ แผ่นดินสีขาวนะคะ แล้วก็ เต็มไปด้วยทะเลหมอกนะคะตอนนี้ทะเลหมอกปกคลุมไปทั่ว แผ่นดินสวีเดนค่ะ ค่ะ เราก็มาพูดคุยกันต่อเนาะ เมื่อต้นคลิปนะคะ ก็พาพลัง เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ออกไปดูทะเลหมอกกันแล้ว ตอนนี้ประเทศสวีเดนนะคะ ก็หิมะตกนะคะ แผ่นดินก็จะเต็มไปด้วยหิมะสีขาวนะคะ นอกจาก จะ แผ่นดินจะเต็มไปด้วย หิมะสีขาวแล้วนะคะ แล้วก็ อากาศด้านนอกนะคะ ก็ยังมีหิมะ นอกจากหิมะแล้วก็จะมี dimma dimma ภาษาสวีเดนนะคะ และภาษาไทยก็คือหมอกนั่นเอง ตอนนี้ทะเลหมอกด้านนอก โอ้โห มันทะเลหมอกมากระจายไปเต็มแผ่นดินเลยนะคะ ปรากฏการณ์อันนี้มันก็ จะเป็นแบบทุกปีเนาะ เป็นทุกปีแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่ามันจะ มากๆเลยนะคะ ทะเลหมอกนะคะ เห็นแล้วก็มันขมุกขมัวเนาะ บรรยากาศแบบนี้ทำให้ คิดถึงเมืองไทยนะคะ เนาะ หลายๆท่านที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ที่มาคลิป ที่มาดูคลิปเกี่ยวกับหิมะเนาะก็บางท่านก็บอกว่าอยากมีโอกาสมาเหยียบมาเหยียบประเทศเอ่อที่มีหิมะตกนะคะ อยากจะมา เหยียบอยู่บนผืนแผ่นดินของหิมะ อยากจะมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ อยากจะเห็นบรรยากาศ <laughs> หิมะ คุณนกคิดว่า ถ้าหลายๆท่านนะคะที่มีความมุ่งหวัง มีความใฝ่ฝันนะคะที่จะ ได้มาสัมผัส ประเทศประเทศทางแถบยูโรป้ามาสัมผัสหิมะนะคะ ถ้าทุกท่าน บุคคลท่านใดที่ใฝ่ฝันนะคะ คุณนกคิดว่า อนาคตนะคะ อันไม่ไกลนะ พวกคุณต้องได้มาสัมผัสหิมะนะคะ ได้มาเหยียบอยู่บนผืนแผ่นดิน ทางแถบยูโรป้ามาเหยียบอยู่บนหิมะมาอยู่บนแผ่นดินสีขาวนะคะ ได้มาสัมผัสหิมะได้ มาสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นเนาะ คุณนกก็ทำแต่คลิปหิมะมาหลาย คลิปนะคะ ก็สิบกว่าคลิปนะคะ ไม่ได้มาพูดคุยกันพูดคุยก็พูดคุยน้อยมากนะ วันนี้ก็ขอพูดคุยเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า คลิปที่ผ่านมาก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะหกนาทีเจ็ดนาทีแปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีนะคะ วันนี้ก็จะพูดกันนานหน่อยตอนนี้ก็ได้ ห้านาทีแล้วนะ จะพูดประมาณสักเจ็ดแปดนาทีนะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนก็อยู่ในช่วงของ หน้าหิมะนะ หิมะตกนะคะ อากาศก็หนาวเย็นแต่วันนี้นะคะ มีทะเลหมอกปกคลุมผืนแผ่นดินไปหมดแล้วก็อากาศก็จะสบายสบาย ไม่ไม่หนาวนะคะ ไม่หนาวไม่เย็นสำหรับคุณนก เพราะว่าคุณนกนี่มาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวีเดนนี่ก็จะยี่สิบปีแล้วเนาะ สิบแปด สิบเก้าปีแล้ว <laughs> ก็ ร่างกายก็เริ่มเคยเคยชินแล้วนะคะ เพราะว่า เราใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศนอกนี้มานานแล้วนะคะ แล้วเราก็เวลาเราออกไปข้างนอก ไปสัมผัสกับหิมะ เราก็มีเสื้อโค้ทหนาๆใช่ไหมคะ สวมสวมเสื้อยืดนะคะ แล้วก็สวมเสื้อโค้ททับอีกนะ มีฮู้ดนะคะ มีถุงมือ มีรองเท้าที่สามารถที่จะใส่ออกไปแล้วไปตะลุยหิมะได้เลย หิมะนี่จะให้ความอบอุ่นคือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรองเท้าถุงมือแล้วก็เสื้อโค้ทนะคะ ก็จะต้อง เป็นเสื้อที่ให้ความอบอุ่น รองเท้าก็เป็นรองเท้าให้ความอบอุ่น แล้วก็ถุงมือก็ เป็น ถุงมือที่ป้องกันความหนาวเย็นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องป้องกันหมดเลยนะคะเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เกี่ยวกับหิมะ เกี่ยวกับทะเลหมอกนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็จะพูดเกี่ยวกับหิมะ ว่า ถึงเราจะ ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกไปด้วยหิมะนะคะ ในระยะเวลาหกเดือนนี้นะคะ เรา ก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ น้ำไฟเราก็ยังอุดมสมบูรณ์ ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ เราเราออกไปข้างนอกเราก็มี เสื้อผ้านะคะ ให้ความอบอุ่นนะคะ เมื่อเข้ามาด้านในเราก็มี element นะคะ นั่นก็คือเครื่องทำความร้อน เครื่องทำความอบอุ่นนะคะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ยูโรป้าก็ยังอยู่ดีมีสุขเหมือนเดิมนะคะ อย่างคุณนกนี่ก็อยู่ดีมีสุขนะคะ ก็ มาพูดคุยกันเนาะอืม โอเค ก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพราะโฆษณาคือหัวใจหลักของการทำช่อง YouTube เลยนะคะ ออกไปแล้วนอก ประมาณ สองสาม นาที เหมือนจะเป็นหวัดเลยครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ